เพราะเราเชื่อว่าจินตนาการเกิดขึ้นได้กับทุกคน และเชื่อว่าสามารถสร้างจินตนาการให้เป็นจริงได้จากสิ่งเล็กๆ ที่เรียกว่า ไม้ไผ่ กระดาษเหลือใช้ และกาวแป้งเปียก กว่าหนึ่งเดือนกับการเตรียมงานเพื่อหนึ่งวันของเด็กๆ ให้จินตนาการของเด็กๆ ได้โลดแล่นไปไกลแสนไกล
ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง กาดสวนแก้ว ชวนน้องๆ หนูๆ เที่ยวงานมหัศจรรย์แห่งสายรุ้ง วันเด็กกาดสวนแก้ว 56
มาร่วมเดินทางตามหาความหมายของสายรุ้งเติมพลังแห่งชีวิตจากผลไม้หลากสี
บุกตะลุยถ้ำเจ็ดสีอันลึกลับ
เพลิดเพลินกับดินแดนในฝันพบกับยูนิคอร์นในเบบี้แลนด์ดินแดนของหนูน้อย
เสาร์ที่ 12 มกราคมนี้ณสนามกลางแจ้ง อุทยานการค้ากาดสวนแก้ว
ฟรีความสนุกได้ทั้งวันนะคะ